สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาขอนำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทำได้ไม่ยากเลย นั่นก็คือ Onion Ring ค่ะ หรือว่าหัวหอมทอดนั่นเอง ค่ะ ทีนี้เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ อย่างแรกค่ะมีเกลือค่ะ ไข่ไก่ หัวหอมค่ะ โซดา แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ขั้นแรกค่ะ ให้ทำรูให้เป็นรูหรือว่าให้เป็นหลุมนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใส่ไข่ไก่ลงไปในแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ จากนั้นก็โรยเกลือเล็กน้อยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยโซดาค่ะ ค่อยๆใส่ไปนะคะ จากนั้นก็ คนให้เข้ากันค่ะ เพื่อไม่ให้เอ่อเข้มข้นเกิน ไม่ให้ข้นแล้วก็เหลวจนเกินไปนะคะ ค่ะ ต่อ ต่อมานะคะ เราก็นำหัวหอมที่ หัวหอมที่หั่นเป็นแว่นแล้วนะคะ ชุบลงในแป้งค่ะ ชุบแค่รอบเดียวพอนะคะ ไม่ต้องหนามาก ทอดให้เป็นสีเหลืองทองน่ารับประทานนะคะ อย่าทิ้งไว้นานเกินไปค่ะ เพราะว่าจะเริ่มไหม้ได้นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของ Onion Ring ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสิร์ฟคู่กับซอสมะเขือเทศหรือจะเป็นมายองเนสก็ได้ค่ะ